สองนาทีจับเวลาครับผล,ลไม้อะไรเปลือกแข็งที่สุดในโลกผล,ลไม้กระป๋องค่ะตอนแตกกทมมาเชียงใหม่ขับรถมาจะมีกี่โคง้งมีสองโค้งค่ะโค้งซ้ายกับโค้งขวาทำไมคนลาวถึงไม่โลภมากราเดี่ยวลาบหาย กษัตริย์องค์หนึ่งเมื่อเจอกับชายหนุ่มจึงถามชายหนุ่มว่าอายุเท่าไหร่แล้วชายหนุ่มตอบกลับไปว่า18ครับแล้วท่านล่ะกษัตริย์เลยตอบไปว่า40แล้วเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป10ปีและการเวลาก็ทําให้ทั้งคู่มาเจอกันอีกกษัตริย์จึงถามชายหนุ่มว่าตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วชายหนุ่มตอบไปว่า28ปีครับแล้วท่านล่ะและกษัตริย์องค์นั้นก็ยังตอบว่า40ทําไมเวลาผ่านไป10ปีแล้วกษัตริย์ยังอายุเท่าเดิมเพราะกษัตริย์ตัดแล้ว เรื่องอะไรที่คุณคิดว่ากวรที่สุดเรื่องอะไรฉันจะบอกคุณเลยยะถ้าผีตายหงคืออุบัติเหตุแล้วถ้าตายทั้งกลมคืออะไรคือตายตั้งแต่เสมีเนยียนอธิบดีไงคะมะม่วงอะไรกินไม่ได้มะม่วงมันทําไมก็มันไม่ใช่มะม่วงเรานี่คะปลาอะไรเอ่ยอๆอไม่ออกปลาไ้ตันคนที่ตายไปแล้วคุณคิดว่าเขาไปสบายหรือเขาไปลําบากไปสบายสิคะถ้าไปลาบากเขา